สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆนะครับทุกๆท่านเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิศรพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมมีชุดตะกรุดนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นชุด กรรมการนะครับ ชุดตะกรุดเลยนะนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับชุดนี้จะย้อนยุคมาจากปี สองห้าหนึ่งศูนย์นะครับ ปีอองค์นี้จะออกที่วัดประดู่นะครับเป็นตะกรุดย้อนยุคหลวงปู่โต๊ะนะครับย้อนมาจากปี สองห้าหนึ่งศูนย์นะครับวัดประดู่ฉิมพีนะครับปีห้าเจ็ดนะครับสำหรับชุดนี้นะนะครับเป็นเครื่องรางนะครับของหลวงปู่โต๊ะอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้นะครับน่าใช้บูชาสะสมกันนะครับนะเห็นไหมชุดนี้เลยนะครับเป็นชุดแบบนี้เลย น่าเก็บนะครับแล้วคือ เจอน้อยมากนะครับส่วนตัวน้องเพิ่ง เคยเจอนะครับแล้วก็ได้มาทำคลิปคลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยนะครับที่ได้มาแนะนำแล้วก็แบ่งปันพี่ๆกันนะต้องบอกได้เลยว่าหายากมากนะครับ ส่วนในชุดนี้นะครับในชุดนี้จะมีทั้งหมดอยู่ด้วยกันสี่ดอกนะครับจะเป็นเล็กนะครับสั้นกลางแล้วก็ยาวนะครับนะจะตอกโค้ดนะครับตอกโค้ดทุกดอก นะครับเดี๋ยวมาตีกล้องให้พี่ๆได้รับชมเลยกันนะครับจะเป็นเนื้อตะกั่วนะนะครับจะเป็นเนื้อตะกั่วนะครับตอกโค้ดเห็นไหม นะครับ ส่วนมากไม่ค่อยพบเจอนะ นะครับเห็นไหมโค้ดนะครับ จะย้อนมาจากปี สองห้าหนึ่งศูนย์นะครับตะกรุดที่ ทันหลวงปู่โต๊ะนะครับปี สองห้าหนึ่งศูนย์ ออกวัดประดู่นะครับอันนี้ก็ออกวัดประดู่เหมือนกันนะครับนะแต่แต่จะออกในปี สองห้า ห้าเจ็ด แทนนะครับสองห้าห้าเจ็ด แทนนะครับ เห็นไหม เป็นเนื้อตะกั่ว นะครับ ต่อโค้ดแล้วก็ม้วนแบบนี้นะครับเลี่ยมขึ้นคอได้นะครับบูชาขึ้นคอได้ นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่ชอบแบบดอกเล็กๆนะครับนี่เลยนะครับดอกนี้ นะครับ ถัดมานะครับนี่ก็จะเป็นดอกนี้ นะครับจะเป็นดอกนี้ต่อโค้ดเหมือนกันนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่เป็นสายเครื่องรางนะครับ ของหลวงปู่โต๊ะนะนะครับนะนี่ก็แนะนำนะครับ อยากเช่าอยากเก็บก็แนะนำชุดนี้เลยนะครับได้ทั้งหมดสี่ดอก นะครับต่อโค้ดเหมือนกัน นะครับ ประมาณนี้ น่าใช้นะครับน่าใช้ แล้วแต่พี่ๆชอบและก็สะดวกกันเลยนะครับว่า อยากได้ขนาดไหนนะครับบูชาขึ้นคอนะนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่เช่าเป็นชุดแบบนี้ไปนะครับนะ นี่เลยอันนี้ก็จะมาดอกกลางละนะครับขนาดก็จะยาวขึ้นมาอีกนิดนึง นะครับขนาดก็จะยาวขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับนี่ ต่อโค้ดเหมือนกัน นะครับ ประมาณนี้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับเป็นเนื้อตะกั่ว สำหรับเป็นชุดนะไปเก็บได้พี่นะครับเก็บก็ได้หรือไม่ก็ ไปเข้ากรอบนะครับไปเข้ากรอบไปเลี่ยมอย่างดอกเล็กๆอย่างเงี้ยให้ลูกให้หลานห้อยก็ได้ นะครับหรือว่าตัวเองห้อยก็ได้นะครับนี่นะครับสำหรับดอกยาวสำหรับพี่ๆท่านใดที่ชอบนะครับนะดอกกลางอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นดอกยาวดอกยาวก็จะเป็นสองโค้ดนะครับ ดอกยาวก็จะเป็นสองโค้ดนะครับนี่ ประมาณนี้ นะครับดอกยาวจะเป็นสองโค้ดเรามาดูกัน นี่ประมาณนี้นะครับโค้ดต้องบอกได้เลยว่าทำออกมาได้เหมือนนะครับปีสองห้าหนึ่งศูนย์มากนะครับเพราะว่า ตะกรุดนะครับตะกรุดรุ่นนี้เนาะก็ย้อนมาจากปีสองห้าหนึ่งศูนย์นั่นเอง นะครับนี่ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นดอกยาวแล้วนะครับ ดอกยาว ต่อโค้ดสองโค้ด นะครับลองดูแล้วกันเผื่อพี่ๆท่านใดกำลังหาอยู่นะครับ นะนี่อันนี้ก็จะเป็นดอกเล็กดอกสั้นนะครับ นี่ประมาณนี้ นะครับ ก็ลองดูแล้วกันก็น่าจะมี เท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ สำหรับชุดนี้นะครับตะกรุดหลวงปู่โต๊ะต้องบอกได้เลยว่าหายากและพบเจอน้อยมากนะครับสำหรับสายเครื่องรางหลวงปู่โต๊ะนะครับชุดนี้น้องเพิ่งได้มาแล้วนานๆพบเจอทีนะครับนานๆพบเจอทีนึงนะครับชุดนี้น้องแบ่งปันนะสี่ดอกนะครับแบบนี้เลย ปีห้าเจ็ดวัดประดู่นะครับชุดนี้น้องแบ่งปันให้พี่ๆนะครับได้เช่าหาบูชากันอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ๆท่านใดสนใจอยากจะเก็บเป็นชุดหรือเช่าไปเป็นชุดแล้วแยกเลี่ยมขึ้นคอตามสะดวกตามต้องการได้เลยนะครับนะ แบบนี้ได้ทั้งกล่องแบบนี้เลยนะครับเพียงแค่ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับรับประกันพาแท้ออกบัตรได้นะครับ นะก็สำหรับคลิปนี้น่าจะมีเท่านี้สำหรับชุดนี้นะครับน้องจะ รอดูประมาณสัก สามสี่ วันหรือไม่ก็อาทิตย์หนึ่งนะครับถ้ายังไม่ไปน้องจะ เลี่ยมนะครับเข้าเลี่ยมอีกทีนึงแล้วมาทำคลิปแยกแบ่งปันนะครับแต่ละดอกให้พี่ๆได้เช่าหาบูชาอีกกันอีกทีหนึ่งนะครับนะ ราคาก็อาจจะ ห่างจากราคานี้ เล็กน้อยนะครับอ่ะสำหรับชุดนี้ สามพันห้าร้อย บาทพี่ๆท่านใด สนใจนะครับเช่าหาบูชารีบทักรีบโทรรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับอ่ะสวัสดีครับ